เดี๋ยวเดี๋ยว
พูดทั้งคนกับปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่นี่ ตัวที่ห้าแล้ว
เก็บเลย
ตัวไง แม่นบ่ อุ้ยปลาดุกปู โอ้ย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  อืม มาเจอต้นปลาคอใหญ่
สองขั้นเลยไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนค่ะ
สวัสดีครับผม
วันนี้มาพบพ่อบ่าวฝนเสาเดือนอีสานบ้านนาพะลุยคือเก่าพี่น้อง วันนี้พามา
ใส่เบ็ดครับผม
ใส่เบ็ดจ้า
นี่ ใส่เบ็ดหน้าครับผม
ใส่เบ็ดนะ อ่ะเฮามาหลุนมาชมกันเนาะค่ะ ว่ามื้อนี้บ่ฝนบ่ฝนสิหมานบ่ บอกกับบ่ชัด นี่กำลังใส่ เนื้อของเฮากับ นี่
ใส่เลื่อนพี่น้อง
ใส่เดือน
ใส่เลื่อนครับผม
ถุงมือกับบ่ใส่โอ้ย
นี่
จับอย่างแล้วค่ะบถนัดอ้าวคันหนึ่งคันคันอะไรก็ฮะ คันแหกโอ้คันแหลกแหกหมานพี่น้องนี่ ปักลงไปแล้ว นี่ก็คุด นี่ใส่เดือนเขาก็คุดมานะคะ นั่นแหละ ยังล่ะ
ตักเงี้ยก็เดี๋ยวตัวเงี้ยมันสิดึงไป
ปักแน่นๆ
อ่าลุยกันต่อครับผม
ไปค่ะ บรรยากาศยามแรงๆเด้อจ้าพี่น้อง ประมาณ หกโมงหกโมงครึ่ง อยู่อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง หน้าปูหน้าเบาฝนนะคะ อ้าว คันที่สองของเรา ยามคืนกับบอกหอยเชอรี่หลายหลายพี่น้อง ตอนคืน หอยเชอรี่ ไปค่ะ ไปลุ้นไปชมน้ำกัน ไปเรื่อยๆห่างเกินไปว่าไอ้ เบิ่งเบิ่งส่งแล้วกับป้า
นั่นตอดแล้ว
ไป <laughs> ไปเดินมันผู้ถือกล่องกับสีซีลายตาแน่เด้อจ้ะพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆคันว่าเบิ่งแล้วลายตา นี่พามาเบิ่งธรรมชาติ ยาม สีแรงๆแน่
วันนี้ก็ลอยเบิ่งเห็ดแล้วพี่น้องเห็ดบ่ออกครับผม
แมนโอ้ย
แห้งแห้งโพด
ลำบากแห้ง เฮ็ดอิหยังจึงเป็นอย่างสันเนาะ
ก็หยาได้มั้งเนี่ย
เบิ่ง บ่หนใจเบ็ดไปก่อนเนาะพี่น้อง เฮ็ดกะจังไดกะ จังคอยรอชม อาทิตย์ต่อๆไปเนาะแต่ว่าดินชื้นบ่อ่ะอ้าย
ดินแห้ง
ดินแห้ง
คือผู้ตกบ่ตอนเหนือตกมือเดียวก็เศร้า
อ๋อตกบ่ต่อเนื่องตกมื้อเดียวก็เศร้า ถุงมือใส่บ่ได้ด้วยจ้ะ
ใส่กับติดเบ็ดที
ติดเบ็ดติดหมากเบ็ด เอาหมากเบ็ดตัวนี้คืองางะบิดบิดนี่สิ วิธีการใส่เลยค่ะกะจิ เอาหมากเบ็ดเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวกับ ใส่เดือนเนาะค่ะเนาะ นี่เป็นอย่างสิ แล้วก็ปักไป
ปักแน่นๆพี่น้อง เดี๋ยวปลาใหญ่ดึงหาย
อืม นี่ อู้ดึงอย่างแห้งเลยพี่น้อง ดึงแห้งเลยจ้ะ โอ้โหใส่เบ็ดพันแล้วเลยค่ะ เด้อรุดไปหรอวะ ถ้าแต่แยงอยู่ โอ้ยรุดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้โหปลาดุกปลาดุกปลาดุก นี่ตัวแรกแหกหมานมาแล้วจ้า นี่ปลาดุกปลาดุก ขั้นแหลกเลย ขั้นแหลก ขั้นแหลกของ นี่ต่อขั้นแหลกขั้นแหลกแหกหมานอีกเอง นี่เราอยู่นี่นะคะลงมากับมาต่อ ขั้นแรกแหกหมานจริงๆด้วยได้ปลาดุกจ้าปลาดุกหน้าเลยค่ะนี่ นี่เปื่อนมาแล้ว เอาไว้ให้บ่พ้นมา ถอดออกค่ะ อืม เอา นะคะพี่น้อง แต่เวลายามเบียดแล้ว
แหล่งมาเลย
อ้าว ถึกแล้วถึกแล้วเดี๋ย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 ว อ้าวป้ายังละนั่นไอ้
ลูกกิ่งเนาะ
ปดุกปดุกปดุก
เป็นหนวดอยู่
อืมแต่หัวแรงก็ได้สามตัวเด้อจ้ะ
อยู่ โอ้ยเสียบักเด่นเลย
นี่
ดูไงเลยอืม
อุ้ย เอาไฟออกไอ้ไฟออกไฟโทรศัพท์ข่อยก็เป็นจังไดเอ้อ ป้าพอถือเทื่อ นี่ ตัวยังงามเลย นี่จ้ะ เบิ่งแน่
มา
ถุง <laughs> แต่หัวแรงกับสามตัวเด้อพี่น้อง สามตัว สี่ตัว
โอ้บรรยากาศสุดยอดเลยมันฝนตกกอกวะไม่ใช่ตอน
โอ้ยเกยเกยเกยระวังเด้อ จ้ะ ใส่ถุงแล้วก็ปลด มาบิดออกเนาะค่ะ อ่า
นี่
มาแล้ว
นี่มันเลยพี่น้อง
สามตัวสี่ตัวแล้วจ้ะ จุ่มน้ำ
หากินหมานอยู่เด้อครับ เห็นแต่ว่า
เห็นแต่ว่า เสด็จปิดไฟก่อนลืมไปเลย
คนผู้หายหากินหมานได้พี่น้องเด้อ
มันปรับระดับได้ อ่านี่พี่น้อง น้ำแรงก็ได้สามตัวเนาะจ้ะ สามตัวสี่ตัวสี่ตัวแล้ว จุ่มน้ำให้จังหน่อย หมานหมานเลย เดี๋ยวไปชมกันต่อค่ะ ปักเบ็ดไว้คือเก่า
ฝนที่ตกเลยมันลม
นี่ตกอีกแล้วนี่ นี่เมดกุ้งกิน กุ้งกินเมดกุ้งกินเหยื่อเมด โอ้ลมลมฝนตกแล้วไอ้ โอ้ยฝนตกแล้วพี่น้องจังไดน้อนี่น้อยามบ่ออกมานอกบ้านจะได้จังบ่ตก
นี่นะครับบรรยากาศ
มันยามออกมาแล้วลมวือวือมันจะได้ยินหยัง ผักเกษตรน้ำเบิ่งพี่น้อง
พูดพูดถึงแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปเอาไปเอาไอ้ อุ้ยว่าเนี่ยดับกล่องเลยนี่พี่น้อง
ของดีเนาะ
อืม ของของผักเกษตรน้ำพี่น้อง
เยอะเยอะ
พูดทั้งฝุ่นกับปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่นี่ ตัวที่ห้าแล้ว
เอฟเลย
เอาเอาซันเนี่ยด้วยจ้ะ กล่องก็ได้
เอ้ยตรงนี้เลยโอ้ถือขางเออ
เอาเชื่อบอ <laughs> มันสิรุดที่นี่
อืม
ถือค้างได้ถึงเงียงคัก
ถือขางคือเนาะ
ถือค้าง เบิ้งพี่น้อง
คนหมานเนาะ
หยาบาดมือซะเดือน
มันก็ตกเด้อลมมาแห้งเนี่ย
อ่า ลมแห้งกะ เสียงดี นี่ใส่ถุงละจ้าอู้ถ่องอ้วนเลยไข่นี่นะไอ้เนาะ
เสมามัดธงไว้ยังสีนี่
โอ้จะเฮ็ดจังซั่นมันก็นี่กันเนาะ กดง่ายๆมันหลุดออกจากอายมัดแบบว่านึงแหละ
อืม อืม
อืม ไปแกล้งไงหนึ่งแล้วพี่น้อง
คนหมานครับคนหมาน คนผู้หายหากินหมานครับผม
หาอยู่หากิน บ้านเฮา คันบ่ออกจากบ้านก็คือฝนสิบ่ตกเบิ่งแน่โอ้
นี่แหละครับบรรยากาศเย็นดีลง
นี่ล่ะพี่น้องลมลม
ทีแล้วยุ่งกับผม
ลมแห้งคักเลย อืมมันถือตัวหัวแรงแต่ใส่ผลไม้นิดหน่อยเนาะ
นี่แหละ ไปแล้วกูท่านได้เข้าบ้านตรงมายามก่อนเลย อืม นั่นนั่นนั่น
เอา เอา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 
อุ้ยหมานอีกแล้วไปละอยู่บ่ล่ะ
อุ้ยยังไปให้โอ้กึกกึกกึก
อยู่บ่ล่ะอยู่บ่
เออ
ยินบ่เบาแต่
อุ้ยอยู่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 
ของยาของยา โอ้
โอ้ปลาดุกอีกแล้ว อืมพี่น้อง หมานๆเลยจ้ะ สี่หาตัว ปลานิ่น
อุ้ยดีบ่บ่รุดเด่นของยา
ตัวหนึ่ง อืม นี่ยังเหรออ่ายมันบุบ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 ทั้งหัว
มัดหยาเลยเลย เดี๋ยวแค่สลบบุ
แต่หัวแดงจะผอมกันฮะ อืม ว่าต้องมัดก็ได้ข่อยกำไว้ เออ มือหนึ่งหมื่น เปลี่ยนดาบเลย นี่ ตัวที่สี่ตัวที่ห้า ตัวที่หกวาย
เจ้า
ระวังเลย
แน่
ว้าว จะวางไว้เป็นหยังล่ะเออคนละเสียวเว้ย อืม
ขั้นๆคือหมดกัดเนี่ย
อืมมาตรงมาตรง
ปากนี้ มีของเครือพิงก้า
ลมแห้งคือสิได้ยินแต่เสียงลมแล้วนี่ถืออีกแล้วค่ะ ชัดว่าชัด
มีเป็นไข้บ่
นะ อืมเนาะ
ดึงแล้วดึงแล้ว
โอ้ย อืม อู้มีแต่ตัวเมียไข่เลยหน่อย
หมานล่ะพี่น้อง คนหมานครับผม
ดังยาวสุดที่มุก ระวัง ปลดเบ็ดออกจากปาก แล้วก็กินบลึกหน่อยเนาะ
กินปลาดุก
กินน้อยหนึ่ง ปลดง่ายเลยค่ะปลาดุก อืมเป็นกิโลแล้ว
รอบแรก ต้องทันแต่กลับบ้านกินข้าวแรงเด้อพี่น้องเด้อ หมันแล้วครับผม
มาเลย เป็นไง เม่นบ่
อุ้ยปลาดุก
อุ้ยปลาดุกกู
อุ้ยก้อนหยา ก้อนหยาก้อนหยา
โอ้ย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  อืม
อืม
แต่ตัวปลาคอใหญ่
สองขั้นเลยบาท
เอาตัวนี้ก่อน เยอะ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  นี่ ปลาดุกจ้ะ
มันจะปลาดุกให้น้อง
มันแต่ปลาดุกเนาะ
ปลาดุกถือบี้ได้ถือเรื่อง
เอาไป ทอดพริกแกงพี่น้อง
ค่อยค่อยค่อย
ไอ้พริกแกงนะเนาะ
ผัดกะเพรา
ราดพริกน้ำอ่ะแซ่บ
เพรา เพราตรงกะเพราปลาเด้อ ใส่เครื่องเยอะๆ ใส่กันเลยไม่ใช่เนื้อ อืมอืม
ปลาซิวก็หลายหลาย
กลุ่มกระไร
ปลาซิวก็หลายกุ้งก็หลาย เอาเอาเอาพี่น้อง
อ๋อปลาดุกอีกแล้ว
โอ
เออ้
ยเร็ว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 
เลือดตัดแหงตัว
โอ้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 
อะไรนะ
เฮ้ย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  นี่ อืมพี่น้อง อู้มีแต่แม่ไข่เลยเลยนี่
นี่คือเป็ดหัก
นี่
เป็ดหักโอ้เป็ดหัก
ฮะ อืมขย้อนแต่มาทัน เบ็ดหัก เอาซะเบ็ดหักเลย
โอ้เกี่ยวในกักแห่ พาโถ
ปิดไฟก่อน เปิดไฟจองกัน ปิดไฟกับโบแจงเลย ลายเนาะพี่น้อง
เกี่ยวลมเลย
เราจะเดินจะเปิดไฟ
โอ้สมาสารไปเลยที อะไรเกี่ยวกัน
ก็คือสุอันกึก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 นี่โอ้ย
เบ็ดหักเลยวะ ทางเบ็ดหักเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำปลาขา
ลงมือ ถุงจับจังสีก็ง่ายเด้อพี่น้องบุมืน
นี่ จะเดิน
ใส่เสือไปก่อน
อืมหลายเลยเด้พี่น้องนี่แต่ว่าโลกว่าหน่อยเนาะ
อุ้ยสองแล้ว
อืม นะหมานเด้อบ่ฝนหากินหมานเด้อพี่น้อง มันเป็นของเด่นๆได้ไหม อืม
แต่ยังเดียวผู้หายนะครับ
<laughs> สร้างมาห้อยใดเด้อพี่น้อง หอยเชอรี่จ้ะ ทำความสะอาดแกะตาเรียบร้อย หายแล้วมันหยืดนี่ คืออีกแล้วพี่น้อง
ก็คือ ก็เนี่ย
โตหยาที่ไหนเอ้ย
เนี่ย โอ้ยเนี่ย นี่อืม
งาได้ล่ะ
อืม
อืม หมารัวๆเลย ถือเลี่ยงขั้นเลย จ้าหนีโมเมน
อุ้ยเป็นไงอ้วนตุลุเลย
อืมตั้นจุลูเลยพี่น้องเนี่ย นี่ค่ะ รอบแรกของเราปลาไปเกือบสองโลแล้ว วะเขาทาไป จุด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 
อ้วนดีแน่เลย
อือตัวนี้กิน อืม เงี้ยไว้ ไปยามรอบสองพี่น้อง ไปยามขั้นต่อไปเลยค่ะ
อืม
อืม เนี่ย
สูงผม ก็เลยไม่ถูก
ปักไม้พี่น้อง
ตำ
นี่เด็เป็นไร
เมดเหงื่อ
โอ้ยเบิ่งเจเนี่ย ป้าหน่อยๆเนี่ยพี่น้อง เจ้าอยู่แต่มันอาจจะบ่เห็นดอกค่ะ เนี่ยบ่คักต้องกลมกลมลงไปต่ำๆกล่อง เอาเอาเอา เสียงยังบบบบบบ แม่นถือหรือบ่
ตอน
เนี่ย
ติดแล้ว
ฮะ เอาเอาโอ้โตโตโตพี่น้อง
ตัวไงเลยไป ไม่ขอนอนแล้ว
ยากันยาบานเว้ย อู้หู อู้สู้สู้สู้
อืมครับ
อืมอ้า
ย่า อืม
นี่
ยืดยืด
อืม เอา อืม
มันจะอยู่
เดี๋ยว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 กุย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  จักชัดบ่ชัดดอกพี่น้อง กล่องกะ เออ เบ็ดแยงตาบ่คนอืม อย่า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  เดี๋ยวสิให้เบิ่ง เมียนก้อนค่ะรอบแรกของเฮาเบิ่งเบิ่งเด้อพี่น้อง
ใส่แล้วใส่แล้วก็ย่ามกลับเนาะ
ใส่แล้ว รอบแรกเด้อจ้ะนี่รอบแรก
ใส่
หลังจากที่ใส่แล้วเนาะ
ใส่แล้วก็ย่ามกลับมาเลย
ยามกลับมา รอบแรก ถือจุงหัวแรงหมดแล้วใส่ปุ๊บถือปั๊บเลยแล้วสามคันสามตัว ไปค่ะพี่น้องไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวกลับพามายามรอบสองนะคะเดี๋ยวไปเทให้เบิ่งอยู่เฮือนอยู่บ้าน ไปค่ะ
ผลงานของบ่าวฝนกับสาวเดือนเด้อพี่น้องใส่เบ็ด ย่ามสองรอบครับผม รอบแรกได้หลายครับมารอบสองก็กินข้าวอยู่บ้านก็โดนเตอพี่น้องไปหอดก็ขาดข้างเมื่อพี่น้อง รุดรุดหลายครับ รุดหลาย ครับผมขอบคุณที่รับชมด้วยครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ด้วยครับผม อย่าลืมกดติดตามด้วยครับผม เป็นกำลังใจอีสานบ้านนาพาลุยด้วยครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ด้วยครับผม สวัสดีครับผม